ค่ะทุกคนพี่จูนนะคะ วันนี้พี่จูนจะมายำวุ้นเส้นทะเลค่ะ ไปดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ไม่เป็นเสียเวลานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีน้ำมะนาวนะคะพริกสดค่ะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ชูรสนิดหน่อย น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ มีซีฟู้ดค่ะที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ วุ้นเส้นค่ะลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ หั่นนะคะ ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เลยนะคะ เริ่มจากทำน้ำซอสก่อนนะคะ เราก็มาใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ผงชูรสค่ะ พริกสดค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ซอสพริกลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้สีสวยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ บีบมะนาวเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ ทีนี้เราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่ก็มาใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมซีฟู้ดที่เราลวกไว้แล้วนะคะ กุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่นะคะ ใส่ลงไป ชิมนิดหน่อยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวานยังไงเติมได้ตามใจชอบนะคะ สุดท้ายเราก็มาโรยผักชีลงไปค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำวุ้นเส้นซีฟู้ดของวันนี้นะคะ นี่นะคะยำซีฟู้ดเมนูแซ่บสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ